สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะพาทุกคนไปติดตาม เอ่อ เช็คผู้ติดตาม Facebook นะครับ ว่ามีใครมาติดตาม Facebook แฟนเราบ้างนะครับ หรือว่า Facebook ของเราเองก็ได้นะครับ ซึ่งมีน้องจากสปปลาวนะครับ เม้นมาถามว่าพี่ เอ่ออยากจะดู ว่าแฟนเราเนี่ยไปติดตามใครบ้างเนี่ยมันมีวิธีดูยังไงครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการดูว่า เฟซแฟนเราเนี่ยไปติดตามใครบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่ Facebook ครับ อยู่ไหนเนาะ <laughs> เฟซเฟซ อ่า จากนั้นก็ไปที่ขีดสามขีดเช่นเคยครับผม โอเค พอถึงหน้านี้ให้คนเลื่อนมาตรงที่ต้องการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ จากนั้นไปที่การตั้งค่าครับ เลื่อนมา เลื่อนลงมาครับ เข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ แล้วเลื่อนมาที่กำลังติดตามตรงนี้นะครับ กำลังติดตามและผู้ติดตามจิ้มมามันก็จะเปิดเมนูขึ้นมาอีกสามเมนูนะครับกำลังติดตามผู้ติดตามและรายการโปรดให้ทุกคน ดูที่กำลังติดตามนะครับ หมายถึงว่าแฟนเรากำลังติดตามใครหรือว่าเฟซของเราเนี่ยกำลังติดตามใครนะครับ จากนั้นให้จิ้มไปเลย ครั้งแรกมันจะโหลดนานหน่อยนะครับ ก็ให้ทุกคนรอแล้วกันนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ มันก็จะบอกตั้งแต่วันที่ที่เขาติดตามนะครับ โอเค ก็มันก็จะมีหลายชื่อครับ อ่า นี่ครับ ตั้งแต่วันที่เก้านะครับ ได้ติดตามออยปิยวันนะครับ แต่วันที่หกติดตาม อ่า ได้ติดตามนะครับ ไล่ๆดูลงมาเลยครับ มันก็เราก็จะ มันก็จะบอกนะว่า เรา เรา อ่า แฟนของเราเนี่ยไปติดตามเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับ เลิกติดตามเมื่อไหร่ มันก็จะแจ้งจากตรงนี้เลยนะครับ อ่า เห็นไหม แม่อายนะครับ ได้ติดตามเมื่อไหร่นะครับ พี่ครูโอนะครับ ได้ติดตามเมื่อไหร่นะครับ อ่า ก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับ ให้ทุกคน อ่า มาเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่า อยากจะรู้ว่าแฟนเราไปติดตามใครบ้างนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ติชมได้นะครับ จากนั้นให้ทุกคนแบ็กกลับครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิป ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้แมมโบ้สวัสดีครับ